สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า forsaken Oh my god กูกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่ง Yes sir คือช่วงนี้ผมเบื่อสักหน่อยนะครับ ส่วน EP ที่ 9 อ่ะ ขอให้เวลากูหน่อยแล้วกันนะ EP 9 ของโทรอ่ะไอ้เหี้ยกูทำอย่างเหนื่อยเลย ตอนที่กูลง spoil ไปอ่ะ อันนั้นยังไม่เสร็จนะ แค่ 20%เอง ตอนนั้นทำแค่ 20%ซึ่งวันนี้เรานั้นจะมาบอกผมจะบอกถึงว่าตัวละครนั้นผมฟาร์มเชสสกี้เวลตันแล้ว เย้ เย้ ซึ่งก็แบบยังไงอะฟาร์มเหนื่อยเนาะต่อไปก็เชลสกายแต่วันนี้เราจะไปเล่นเชลสกี้กันดีกว่า ส่วนที่ผมก็จะตามมานี่ พี่ ผมคิดผมถึง milestone 3แล้ว เหลือแค่ milestone 4อันเดียว ส่วนเจสันกูเวล71โจนโดกูเล่นไม่เป็น เล่นก็ยังกากด้วยเอาไป 43 พอ ส่วนวันเอ็กเหรออันนี้เก่งเลยแหละก็ 62 ไปเลย ซึ่งใครเป็นก็ตอนนี้เราก็อยู่กับเจสันกับพ่อหนุ่มต่อยแม่นกันแล้ว คือผม เบื่อที่ต้อง รอนานอะแต่ผมอาจอยากข้ามนะ แต่ อยากเห็นฉากแบบ ฉากน่าประทับใจอะพวก Forsaken นี่แม่งฉากน่าประทับใจเต็มไปหมดเลยอะอย่างเช่นแบบมึงฟันโดนแล้วแต่ไม่ขึ้น เลเวลเออช่างมันเถอะกูพูดหาแล้วไม่รู้ปัญญาอ่อนละ โอ้ my god ไอ้เหี้ย มันแน่ติดลิขสิทธิ์แน่แป๊บนึงกูปิดเสียงก่อนเสียงก่อนไอ้สัส เสียงเบาแค่นี้แหละเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยหรือเปล่ามันติดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เออชนะแล้วหัว เออ เอาล่ะคือวันนี้ผมจะมาเล่นเชสสกี้เนาะคือผมไม่ได้ลงรูปภาพไปว่าตอนนั้นผมเวลตันแล้วเนาะแต่คือผมก็นั่นแหละครับตันแล้วเนาะ เดี๋ยวไปข้ามตอนที่ถึงเวลาเล่นเลยแล้วกันนะ ไปดูกันเลย Let's go โอเคเข้าเกมเรียบร้อยแล้ว ใครเป็นผีดูกันกูไม่ได้เมื่อกี้กูรู้แล้วว่าใครเป็นผีอะ ไอ้เหี้ยเกมอย่างแหลกเลยเน็ตกากมาก อันนี้เกมผมอันนี้มันไม่ใช่เฉพาะนะแต่อันนี้เน็ตกากผมเน็ตกากจริงๆนะ ไอสัตว์เขาเดินเอ้ยเหี้ยกูเสียเลือดแล้ว นั่นไงนั่น เออ กูตายแล้วไอ้ควาย โอ้ผมเพิ่งเปิดเกมเองกูก็ตายแล้ว โอ้ my god เริ่มใหม่ เอาล่ะ ตอนนี้ผมนั้นไปอยู่เซิร์ฟใหม่ แล้วซึ่งคือกูเหนื่อยมากเลยเมื่อกี้รอตั้งนาน แต่คือผมจะบอกให้นะไอเซิร์ฟเมื่อกี้คือผมเน็ตหลุดเมื่อกี้ก็เลยนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูฉากที่แม่ง โอเค ตอนนี้มันกำลังตีกันอยู่นะ กูคันโคตรอร่อยเลย คราวหน้าใส่นมดีกว่า เฮ้ยเปิดเกมเล่นได้สักที กูหวังว่าจะไม่ตายคนแรกอีกนะ ไอ้เหี้ยตอนเปิดเกมแม่งกูตายก่อนเลย เจสันอะไรเจสันพัดาดีมาก นี่พ่อหนุ่มกินไก่กินทีกูชนะ ผมนั้นไม่เคยเล่นเชสกีแล้วไม่เคยแพ้มาตลอดเลย ที่จริงผมขี้โม้แหละผมตายตลอดแหละ ทำ quest ไป โอ้ไม่แย่ง quest หมดเลย เหี้ยเสียงโคตรเบา โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ใน การ เราเจอเจสันเราไม่ต้องกลัวเจสันคนนี้หรอกเพราะเจสันคนนี้เป็นคนกากหรือเขาแค่ปรับแค่ skin ตัวเองกากเฉย รู้ไหมครับเจสันทุกตัว ไม่ไอพวกที่แม่งแบบเล่นเก่งอะแต่แค่ แบบปรับชุดให้ แค่ skin กาก ว้าวเฮีย ว้าวเลยว้าวเลยกูหนีแล้ว ว้าวเลยกูหนีแล้ว เพื่อนกูขอโทษด้วยไอ้เหี้ย ว้าวเลย หวังว่าจะไม่เล่นต่อใช่ไหม คน กิโลอัน สู้กับมันยังไงวะ เอาว้าวเหมือนกันโอ้ my god โอ้ my god ว้าวตีไม่โดนเลย วิ่งมาขอเฮ้ยกูอันนี้เสร็จก่อนเลยอย่าเพิ่งวิ่งมา ไม่ได้ กู ผมไม่เล่นเกมนี้มานานแล้วแล้วคือเอาง่ายๆคือเน็ตกากคือตอนไม่ได้ ถ่ายคลิปเกมบางวัน กูชนะไอ้ควะ วู้ แล้วแต่งหาอะไร โอ้ my god นี่มัน โอ้ เริ่มกันแล้ว โกโก้คันแม่งอร่อยว่ะ <laughs> ไม่มีเงินครับไม่มีเงินครับต้องกินแต่โกโก้คัน <laughs> เอ่อ วนหาอะไรมึง เจสันตัวนี้เอาจริงๆผมก็อยากทำ แบบ เข้ามาที่สุด แล้วให้ผมทำเป็นก่อนแล้วกัน กูเห็นนะ โอเคเพื่อนเขาวิ่งไปแล้วเราก็ กลัวมันจะเล็งกูอะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ว้าวเหมือนกัน เฮีย ถ้าเป็นเจสันตัวนี้ผมก็ชอบเจสัน ดูเท่ระเบิดนะ เฮ้ยเหลือให้กูทำ เกาะให้กูทำ quest บ้างอย่าแย่งไปหมดดิกูก็ไม่ได้เป็นผีคลิปนี้เนี่ย ไม่ใช่แบบอยู่เงียบอ่ะ แป้วแป้ว เออทุกคนทำได้เราต้อง กากอีกอะโอ้ยตายแล้วมันตายแล้วได้ยินเสียงรู้เรื่องตายแล้ว เออเรา ต่อแล้ว ต่อไปต้องเปลี่ยนเป้าหมายเป็นกูใช่ไหม นั่นไงมันตายแล้ว มาแล้ว เออตีตัวนั้นแหละขอบคุณมาก ไอ้เหี้ยกูคนอื่นเขาด่ากูแน่เลยว่ากูไม่ช่วย รอจังหวะที่ต้องทำอะไรทุกอย่าง กูทำอะไรไม่ได้แล้วลาก่อน สวัสดีแซน รอมันรู้มันรู้มันรู้ มันจะตี โอ้ยโดนใช้ skill นี้จน แพ้อีกแล้วอ่ะ โอ้โหเหี้ยเมื่อกี้เสกแพงเลย ใครไปโอ้ไม่กูเจอไอ้นี่โอ้ไม่เอาไม่อยากเจอเจสันกูเกลียดเจสันที่สุดในจักรวาลเลยแหละ ผมต้องคิดก่อนว่าเจสันแพ้อะไรมากที่สุด ตัวนี้เหรอ เอ๊ะคิดดิเพื่อนคิด ในเรื่องเจสันไม่ได้แพ้เซก้าเท่าไหร่ ก็ เซก้าแพ้ นะครับ การลดความเร็วเป็นสิ่งที่ดีที่สุด งั้นกูจะเอานักวางกับดักกับนักวาง แน่พอดี ระเบิดมันเท่ระเบิด ไม่ยิงยากเลย เดี๋ยววิ่งมากูเลยกู เหี้ยพอแผลดี กูต้องมาจุดเดิมเว้ย โอ้โห กูจะทำได้ไงวะ เฮ้ยจีสันไม่อยู่กูทำเลย เสียว ตีกันตรงนี้ทำไม กูเสียวเป็นนะเว้ยไอ้สัตว์ แล้วไงวะแล้วโอ้ไม่โดนฮ่า เฮ้ยเพื่อนตายเหรอ กูวิ่งไปทางนี้ กูขอให้มึงช่วยหน่อย เฮ้ย โอ้กูโดนทั้งนั้น โอ้ช่วยกูได้เยอะมากเพื่อน โอ้โหตายกูตายก็ตาย ช่วยกูหน่อยเออดีมาก เฮ้ยทำอะไรสักอย่างหน่อยดิ ตายตาย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา มึงสัญญาไม่เอาบอกว่า โอ้กูตายอีกแล้วมันโตเอ้ย ของมึงตายมาหมดไอ้เหี้ย กูตายอีกแล้วอ่ะ การกระโกนแหกปากมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะแต่ผมจะตะโกนก็เรื่องของกูเนาะ จำไว้เลย คนไหนถ้ามันขึ้นนักปก โน้ตบุ๊กเมื่อไหร่ไม่ได้ ขึ้นนักปกเมื่อไหร่แล้ว อันนี้แหละน่ากลัว ไม่รู้เว้ยกูกลัวเจสันที่สุดแล้วเว้ยคือตัวอื่นกูไม่กลัวเว้ยกูยังรู้วิธีการแก้ทางได้เว้ย อย่างเช่นแบบครูคิดมึงครูคิดมันไม่มีวิธีมองหามันจะใช้ตัวละครมองเนาะมึงเล่นไป0 N7 เว้ยแล้วถ้าแบบครูคิดมันใช้ตัว อะไรนะ ลูกน้องมันหาคือมึงก็แบบไงอะ ปล่อยตัวคนไปมันก็หามึงได้เลย ว้าติดติดติดโอ้ my god คืออย่างเช่นคือถ้าเป็นครูคิดก็แบบมันก็จะไม่มีตาเนาะแต่ถ้าเป็นจอห์นโดอ่ะคือจอห์นโดมันก็แค่แบบยังไงอ่ะวิ่งออกห่างกันไกลๆเว้ยเพราะจอห์นโดเวลามันโดนตีมันจะวิ่งไวเว้ย เอาง่ายเว้ย จอห์นโดก็เหมือนกันเว้ยถ้ามึงใช้ skill มองหามึงถ้ามึงไม่เล่นโซฟาร์มอ่ะมึงจะโชคดีมากเว้ยว่าจอห์นโดจะใช้ skill มองหาแต่ถ้ามึงใช้ skill ล่องหนของครูไทม์ก่อนอ่ะ แม่งจอห์นโดแม่งจะไม่เห็นมึงแล้วก็จะเกมเลย แต่อาจจะแต่มันจะใช้มองหารอบสองก็ได้นะอันนี้กูไม่รู้ส่วนวันเอ็กซ์ก็แค่หลบลำแสงไปเรื่อยๆหลบ skill มันก็ยังไงระยะมันกากอยู่แล้วอ้าวงำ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 อร่อย ขนมปังอร่อย นี่ไงจอโด แต่ผู้เล่นคนนี้กากนะน่าจะอาจจะกากนะอาจจะไอ้เหี้ย ทำเสร็จตอนไหนวะโอ้กูเบื่อคนในเซิร์ฟไม่ทำไวกันชิบหายเลย ไม่หลงเลย ไม่ยอมลากผม จนอยู่ไหน มันอยู่นู่น ไม่โดนควาย วิ่งมาแล้ว นี่ ตอนนี้ผมผ่านมา20 นาทีแล้ว นานมาก ไอ้เหี้ยกูไม่กินเลย ถ้าผมเป็นผีเมื่อไหร่แล้วถ้าผมนะตานั้นผมชนะผมจะปิดคลิปเลยแต่ถ้าตานั้นผมไม่ชนะก็ เล่นต่อครับไอ้น้องจ๋า ผมก็อยากไลฟ์สดนะแต่เวลาไลฟ์สดมันไม่ค่อยมีคนดูคอมเมนต์กันนะแล้วแถมคือคนมันก็น้อยด้วย คือผมไม่สนใจยอดไลค์อะไรหรอกนะแต่ผมก็อยากให้คนดูแบบคอมเมนต์พูดต่ออะไรสักอย่างก็ได้ผมก็อยากมีคนแบบ อยากมีเพื่อนใน YouTube แบบตอนนี้ก็อาจจะมีไม่รู้กี่คนแล้ว ก็ ดูสิ ใครอยาก ไม่เลย เต้นด้วย โอเคตานี้ใครเป็นดี เย้กูได้เป็นแล้วโอเคมันดูกันซิว่าผมน่าจะเล่นคนเก่งนะแต่ไม่เป็นไรหรอกผมจะเล่นเจสันดีกว่า พวกคุณเลือกกันซิว่าผมจะเอา skin ไหนดี skin หมาไอหมาเขียวๆกับกระต่ายหรือมันก็นักร้องแห่งอาชีพกับนักตัดผมนักกินเนื้อ เกม ไม่เอาระยะดาบหรอกผมลองไปเล่นแล้วไอ้เหี้ยมันได้ตรงไหนวะเร็วไก่ขึ้นมันไม่มีเลย เอาพวกพี่ นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ my god ไอสัตว์หลุดต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้เหี้ยกูเห็นเต็มเต็มตา คุย กูมึงจะให้กูเป็นแม่เป็นผีได้เลยไงวะ โอ้ชีวิต แล้วถ้ากูเข้าเกมไม่ได้นี่ผมปิดคลิปเลยนะ ผมปิดคลิปนะ ถ้าผมยังเข้าเกมไม่ได้อะ โอ้ my god กูฟาร์มมาตั้งนาน กูไม่ได้เล่นเกมเฉยสัตว์ คลิปมีเท่านี้แหละ พอไอสัตว์กูไม่ได้เป็นผีไอ้เหี้ย